ค่ะ งานวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเสวนาก็คือไขข้อข้องใจวัยทองนะคะวิทยากรของเรานี่ก็เป็นแขกผู้มีเกียรติที่ คุ้นเคยนะคะเดี๋ยวขอส่งต่อไมค์ให้กับพิธีกรนะคะน้องพัชรีสาโดดนะคะส่วนอีกท่านหนึ่งน้องกิติยาพรศิลปประสิทธิ์เดี๋ยวจะตามมาสมทบนะคะเชิญน้องพิธีกรพัชรีได้เลยค่ะ
ค่ะก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะคะดิฉันนางสาวพัชรีสาโดดพยาบาลวิชาชีพ จาก คลินิกต่อมไร้ท่อทางนรีเวชและวัยทองนะคะวันนี้รับหน้าที่เป็นวิทยกรในงานสัปดาห์วันมะเร็งโลกวิถีไทยใส่ใจผู้สูงอายุนะคะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านวิทยากรนะคะ ท่านที่เป็น ผู้ที่เคยมารักษาที่คลินิกของเรานะคะตอนนี้ก็ยังรักษาอยู่นะคะ เดี๋ยวขอเชิญทุกท่านนะคะพบกับผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลาแสงสีทองเป็นอดีตคณบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวต่อจากนี้ไปนะคะเราจะขออนุญาตเสวนากับท่านวิทยากรเป็นเชิงพูดคุยแล้วก็เชิงวิชาการไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนอื่นต้องขอเท้าความคำว่าวัยทองเพราะว่าหลายท่านเนี่ยยังไม่รู้จักคำว่าวัยทองนะคะอาจารย์จริงๆเนี่ยวัยทองเนี่ยเป็นช่วงชีวิตตอนปลายของวัยเจริญพันธุ์นะคะซึ่ง ผู้หญิงเนี่ยจะอยู่ในช่วงอายุประมาณ 45-59 ปีนะคะซึ่งวัยทองเนี่ยจะมี2ประเภทนะคะประเภทแรกก็คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือเกิดจากการผ่าตัดซึ่งผ่าตัดมดลูกและรังไข่ออกทั้งสองข้างอยากจะถามอาจารย์ว่าอาจารย์เป็นวัยทองแบบไหนคะ
เป็นประเภทธรรมชาติค่ะ
เป็นธรรมชาตินะคะคือหมดประจำเดือนตามธรรมชาติตอนนั้นหมดตอนอายุเท่าไหร่คะ
คือไปค่ะไปตามมาแล้ว ค่ะ ตอนที่หมดประมาณ48ปีค่ะ
ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะเพราะว่าวัยทองจะอยู่ที่
ค่ะ
45-59 นะคะ ช่วงที่อาจารย์หมดประจำเดือนหรือเป็นวัยทองเนี่ยตอนนั้นอาจารย์ทำงานอะไรดำรงตำแหน่งอะไรอยู่คะ
ช่วงที่เป็นช่วงหมดประจำเดือนช่วงนั้นรับหน้าที่บริหารเป็นผู้บริหารเป็นคณบดีค่ะอยู่ช่วงนั้นพอดี
เป็นคณบดีอยู่นะคะแล้วก็
ค่ะ
จะถามเรื่องอาการวัยทองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอาการวัยทองส่วนใหญ่จะมีอาการร้อนวูบวาบขี้ร้อนเหงื่อออกมากอารมณ์แปรปรวนอาจารย์มีอาการเหล่านี้บ้างไหมคะ
ต้องเรียนว่า ไม่ทราบสาเหตุอะไรแต่ว่าเดี๋ยวจะ พิจารณาตัวเองนะคะไม่เคยมีอาการอย่างที่ท่าน
ไม่มีเลย
พิธีกรไม่มีเลยค่ะ
เป็นผู้ที่โชคดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็เลยลองทบทวนเพราะว่า ข้อมูลทั้งหลายทั้งปวงที่ได้ทราบเกี่ยวกับเรื่องวัยทองเนี่ยก็คือต้องเจออาการแบบนั้นนะคะ ก็มาดูว่าเอ๊ะช่วงนั้นทำไมเราถึงรอดมาได้โดยไม่เจอนะคะ ก็เลยคิดว่ามันคงเป็นทางเลือกหรือทางออกคือเราหัวหมุนซะจนไม่ได้รู้สึกอาการเหล่านั้นจริงๆค่ะ
เพราะว่าตอนที่อาจารย์อยู่ในช่วงวัยทองนะอาจารย์ยังทำงานอยู่แล้วก็
ทำงานค่ะ
รับหน้าที่ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะ
ค่ะเป็นผู้บริหารแล้วมันก็โกลาหลวุ่นวายอยู่มากพอสมควรเนี่ย
จริงๆอาจจะมีแหละแต่ว่าอาจารย์โฟกัสที่เรื่องงานเลยทำให้ปัญหาเหล่านี้ลดน้อยลงมากจน
ค่ะ
รู้สึกเหมือนว่าไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับชีวิตเลย
ค่ะ แต่ไม่รู้สึกอะไรเลยค่ะ
ไม่รู้สึกใช่ไหมคะค่ะแล้วนอกจากอาการที่หนูพูดมาเมื่อกี้ค่ะอาจารย์ก็จะมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งของวัยทองคือภาวะหลงลืมง่ายความจำไม่ค่อยดีจนบางท่านเนี่ย มีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์ในอนาคตเลยอาจารย์มีอาการหลงลืมบ้างไหมคะช่วงนั้น
ต้องบอกว่า อาการเช่นนั้นนี่ยังไม่ปรากฏนะคะเพราะว่าหลังจากเกษียณแล้วปีนี้ดิฉัน
ค่ะ
บอกได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
<laughs> ปีนี้ดิฉัน76แล้วนะคะ
อืม
แล้วก็ดิฉัน เกษียณมาตั้งแต่วันแรกที่เกษียณวิชาที่ดิฉันสอนไม่มีคนสอนเพราะว่าดิฉันเกษียณ
อืม
คณะก็ขอว่าให้ช่วยต่อหน่อยเพราะว่าพวกสาวๆหนุ่มๆเข้าไป เรียนปริญญาเอกกันหมดกว่าจะกลับกันมา 5-6 ปีนะคะ
อือหือ
รุ่งขึ้นวันนี้ดิฉันเกษียณรุ่งขึ้นดิฉันก็สอนในวิชาดิฉันเดิมนั่นแหละนะคะก็สอนต่อมาเรื่อยๆเรื่อยๆ
ค่ะ
อีก 13-14 ปีนะคะเพิ่งหยุดจริงๆคือ2ปีที่ผ่านมานี้เองค่ะก็เลย
ค่ะ อืม
นับว่าคงจะเป็นคนโชคดี
ค่ะ
<laughs> นะคะคือลืมอาการ ชราภาพไปโดย <laughs> สิ้นเชิงก็เลยสามารถยังทำอะไรอยู่ได้พอสมควรนะคะแต่ตอนนี้ชักจะมีอาการอย่างที่ท่านพิธีกรบอกแล้วนะคะ
อื ม ค่ะคือยังไงบ้างคะ
คือ ตอนนี้เนี่ยนะคะระยะสังเกตตัวเราเอง
ค่ะ
พอพูด พอนึกนะคะ
ค่ะ
แล้วพูดไม่ออกทันทีไม่งั้นปกติเวลาพูดเวลานึกแล้วจะพูดทันทีได้เดี๋ยวนี้ต้องชะงักนิดนึงแล้วถึงจะพูดออกมาได้นะคะแต่เป็นไม่บ่อย
อืม ค่ะ อืม อืม อืม
เป็นไม่บ่อย แล้วก็ เป็นห่วงอยู่เหมือนกัน
ค่ะ
ว่าเรานี่จะเข้าตำราแล้วหรือยัง
อ๋อค่ะ
นะคะ
ยังถือว่าน้อยนะคะอาจารย์ยังไม่ถือว่าเป็นภาวะอัลไซเมอร์
ค่ะ
ค่ะแล้วภาวะหลงลืมของอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะลืมกุญแจลืมแก้วน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลงลืมของก็ยังไม่เชิงมีสักทีเดียวเพราะดิฉันมีวิธีเตือนตัวเอง
ค่ะ ทำยังไงบ้างคะ
คือดิฉันจะเป็นคน จดเตือนตัวเองไว้
อื ม
หน้ากระจก
อื ม
<laughs> หน้ากระจกแล้วก็แปะเอาไว้ให้ตัวเองเห็นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องสำคัญคือเรื่องกุญแจรถ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าถ้าหายแล้วมันจะเป็นเหตุใหญ่มากทีเดียวนะคะก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะเขียน
อืมหายไม่ได้เลย ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใครเข้าไปห้องนี้จะเห็นดิฉันแปะโน้ตไว้
อือฮึ เต็มไปหมดเลย
เต็มไปหมด แต่ว่าช่วยได้เยอะค่ะ ถ้าทำอย่างนี้ช่วยได้
ค่ะก็เป็นวิธีการแก้ปัญหาอีกอย่างหนึ่ง
ค่ะแก้ปัญหาได้ดีค่ะ
ที่ถูกต้อง ค่ะก็ถือว่าไม่ได้รบกวนคุณภาพชีวิตนะคะภาวะหลงลืมตรงนี้
ค่ะไม่รบกวนไม่รบกวนค่ะ
ค่ะแล้วก็มีอีกภาวะหนึ่งของวัยทองนะคะวัยทองจริงๆแล้วเนี่ยจะมีอาการท้องผูกท้องอืดเพราะว่าระบบการเผาผลาญจะไม่ค่อยดีค่ะอาจารย์อยากจะทราบว่าอาจารย์มีการปรับเปลี่ยนวิธีการรับประทานยังไงบ้างคะเพื่อจะลดภาวะตรงนี้
ปกติดิฉันเป็นคนไม่ทานอาหารรสจัดอยู่แล้วนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ
แล้วก็ จะทานของจืดซะเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
แล้วทานพวกผักได้
อื
นะคะ มันก็เลยไม่เจอวิกฤต
ม อืม
ที่ท่านพิธีกรพูดซะทีเดียวนะคะไม่นับว่าเจอค่ะ
ค่ะ การขับถ่ายก็ปกติดี
ปกติค่ะ ดิฉันไม่เคยท้องผูกเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คือทราบมาว่ามีอาหารบางประเภทนะคะอาจารย์ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยจะมีบทบาทในการป้องกันมะเร็งได้เพราะว่าจะสามารถกำจัดสารพิษค่ะอาจารย์แล้วก็เร่งการขับถ่ายของร่างกายอาจารย์ได้ดูแลรับประทานอาหารพวกนี้บ้างไหมคะ
ค่ะดิฉันจะ ทานได้คือพวกมะเขือเทศพวกผักนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ ที่มันย่อยไม่ยาก
ค่ะ
ก็ทานอยู่ค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะว่าอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้จะอยู่ในผักที่มีวิตามิน
ใช่
E วิตามิน C เบต้าแคโรทีนเช่นแครอทมะเขือเทศแตงกวาคะน้าผักโขมตำลึงพวกนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าผักขมอาจจะไม่ค่อยได้ทานเท่าไหร่นะคะนอกนั้นทานค่ะ
ค่ะ แต่ทราบมาว่าอาจารย์ชอบทานเป็นน้ำพริกแล้วก็มีผักแก้มด้วย
ค่ะก็ช่วยผักสดมาแกล้มด้วยค่ะ
ค่ะอันนี้
ก็แบบอาหารพื้นบ้านของเรานะคะก็อร่อยด้วย
ค่ะ ค่ะแล้วก็ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นการย่อยอาหารดีขึ้นค่ะ
<laughs> ค่ะ
อีกปัญหาหนึ่งค่ะอาจารย์วัยนี้ผู้สูงอายุส่วนใหญ่เนี่ยจะมีปัญหาภาวะกระดูกบางและก็กระดูกพรุนอาจารย์เจอปัญหาตรงนี้บ้างไหมคะ
ดิฉันเริ่มเจอแล้วนะคะเพราะว่าท่านอาจารย์กิติรัตน์ที่ดูแลดิฉันอยู่
ค่ะ
ทำใบส่งตัวดิฉันไปเช็คกระดูกแล้ว <laughs> ที่กระดูกนัดแล้วแต่ว่ายังไม่ถึงวันนัดค่ะ
<laughs> ค่ะ อืม
แต่ปกติยังไม่เคยมีนะคะเนี่ยค่ะเพิ่งจะเริ่มก็สมควรแล้วดิฉันเท่าไหร่แล้ว
อ่าค่ะอายุเยอะแล้วเนาะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกระดูกบางกับกระดูกพรุนเนี่ยจะไม่มีอาการค่ะอาจารย์จะต้องตรวจเท่านั้นถึงจะทราบว่าเป็นไม่มีอาการใช่ค่ะอาจารย์ได้รับประทานอาหารประเภทแคลเซียมเพิ่มขึ้นบ้างไหมคะ
อ๋อไม่มีใช่ ค่ะอาจารย์ท่านอาจารย์กิติรัตน์ให้อยู่แล้วค่ะ
อืม
ดิฉันเป็นคนไข้ประจำอาจารย์กิติรัตน์
อืมก็คือดูแลรักษาสุขภาพอยู่แล้วนะคะแล้วเรื่องออกกำลังกายล่ะคะอาจารย์
ค่ะ ออกกำลังกายถ้าเรียกว่าออกกำลังกายแบบวิธีจริงๆของเขาเนี่ย
ค่ะ
คงไม่ได้ทำแต่ว่าดิฉันจะเดินอยู่ในบริเวณบ้านรอบบ้านอะไรเงี้ยนะคะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
แล้วก็เดิน ช้อปปิ้ง
ค่ะ
<laughs> ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ คือการเดินเนี่ยต้องบอกว่า ไม่ได้จัดว่าเป็นการออกกำลังกายแต่เป็นการบริหารร่างกาย
อืม ค่ะ
ก็คือทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรง แต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยจะแข็งแรงไปถึงปอด แล้วก็หัวใจข้างในนะคะ ซึ่งโปรแกรมการออกกำลังกายส่วนใหญ่ถ้าเป็นแอโรบิกเนี่ยก็จะประมาณ
ค่ะ
30 นาที ค่ะ
อ๋อ
ซึ่งเท่าที่ฟังจากอาจารย์พูดมาแล้ว อาจารย์ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะณตอนนี้อายุเท่าไหร่นะคะอาจารย์
ปีนี้76อะ
76 แล้วนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าอาจารย์จะชอบเดิน
ค่ะดิฉันเดิน
อาจารย์จะชอบช้อปปิ้งด้วยใช่ไหมคะ
ชอบ ยังชอบอยู่ยังไม่ยอมเป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ใช้วิธีการเดินเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเงินนิดนึง เพราะว่าทราบว่าตอนนี้อาจารย์เกษียณอายุแล้วนะคะ รายได้อาจจะไม่เท่าเดิม อาจารย์มีวิธีการบริหารเรื่องการเงินยังไง เพื่อที่จะเตรียมตัวในการดูแลตัวเองนะคะ หลังจากวัยเกษียณนะคะ
จริงๆเป็นอย่างนั้นนะคะเพราะว่าคนเราเวลาเกษียณแล้วเนี่ย
ค่ะ
ในเวลาที่เราอยู่ในราชการเราจะมีเงินประจำ เงินเดือนเป็นเงินเดือนนะคะส่วนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีเงินประจำตำแหน่งแล้วแต่ว่าจะมีตำแหน่งอะไรมากน้อยประการใดนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มี ถ้าเราไปเป็นวิทยากรพิเศษสอนอะไรเงี้ยนะคะก็จะมีรายได้พวกนี้เข้ามาด้วย
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งนับว่ามากโขอยู่
ค่ะ
นะคะ พอเวลาอ๋อแล้วเงินตำแหน่งวิชาการนี่เวลาที่เราเกษียณแล้วเนี่ย จะไม่มีแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจะตัดออกไปเพราะฉะนั้นช่วงที่หลังเกษียณเนี่ยเงินเดือนจะถูกตัดออกประมาณ
ค่ะ
เกินครึ่งนะคะเกินครึ่งเพราะว่าถ้าเทียบเงินเดือนที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในตอนรับราชการนี่ก็นับว่าแต่ว่าดิฉันก็
โห ค่ะ
พยายามสะสมมาไว้บ้างนะคะอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกท่านก็คงจะทำอยู่แล้วไม่ละเลยนะคะเพราะว่าเรายังไม่แน่ว่า
ค่ะ
วันนี้เราเกษียณพรุ่งนี้เราจะไม่อยู่แล้วไม่ใช่เราอย่างดิฉันเนี่ยอยู่มาได้ตั้งนานไม่ไปไหนอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเรายังใช้
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ ถ้าเราโชคดีมีคนดูแลอุปการะเราดีอยู่ไม่เกเรเกตุงเราก็คงไม่เดือดร้อนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ก็คงพอใช้ได้แต่ยังไงก็ตามก็ สะสมไว้บ้างตั้งแต่ต้นมือนะคะก็คงจะปลอดภัยมากกว่า
อื
ค่ะ
ม เป็นความคิดที่ดีนะคะอาจารย์
ดิฉันไม่เป็นคนไม่เล่นหุ้นไม่ทำอะไรเพราะไม่เป็นสักอย่างเดียวนะคะก็เลยต้องใช้วิธีแบบดั้งเดิมนะคะ
อื ม อืม ค่ะ แล้วก็ทราบว่าอาจารย์ณตอนนี้มีโรคประจำตัวค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะเปิดเผยได้ไหมคะ
เยอะมากดิฉัน มีได้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ดิฉันมีอาจารย์ดูแลอยู่ทั้งหมด7ท่าน
<laughs> ค่ะ โอ้
<laughs> รวมทั้งอาจารย์เพราะดิฉันมีเบาหวานไขมันความดัน
ค่ะ
ซึ่ง3ตัวนี้ถ้าคุมไม่ได้จะไปหัวใจต่อนะคะไปหัวใจต่อ
อืม ค่ะ
ซึ่งอาจารย์ที่นี่ ขู่ดิฉันเปิดเผยได้ไหมคะเพราะว่าลูกเขยคนเล็กดิฉันเป็นหมอ
ได้ค่ะ
ศัลยกรรมหัวใจ จบเฉพาะทางที่ศิริราช
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ที่ดูแลดิฉันในโรคต่างๆนานาอยู่เนี่ย
ค่ะ
ทราบว่าเราดองกันก็เลยบอกว่าอาจารย์ถ้าไม่ดูแลตัวเองให้ดีต้องไปพึ่งบริการลูกเขยนะ
อืม
ดิฉันก็เลยบอกว่ารักษาธรรมดาก็ยังไม่เคยไปหากันเลยขออย่าได้ไปพึ่งเรื่องหมอผ่าตัดหัวใจเลยนะคะนอกนั้นดิฉันก็ยังมีเรื่องข้อ
ค่ะ อือฮึ
เรื่องตาตานี่มีอยู่2คนเพราะตาข้างขวาดิฉันไม่ดีมากๆเลยมันมีไวรัสอยู่แล้วมันไม่ไปไหนมันจะเอาบอดให้ได้นะคะต้องใช้ยาตัวหนึ่งซึ่งแรงมาก
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ มะเร็งเต้านมดิฉันไม่มีแต่ท่านอาจารย์หมอกฤษดิฉันเป็นคนไข้อาจารย์หมอกฤษอาจารย์
ค่ะ
จะเช็คทุกปีเพราะฉะนั้นสรุปไปดูไปดูมานะคะดิฉันก็มีอยู่ขนาดนี้7ท่าน
อืม อืม ไม่น้อยเลยนะคะ
แต่ว่ายัง ถือว่ายังปลอดภัยนั่งยิ้มได้อยู่นะคะ
ค่ะ จะเห็น
ขอให้ทุกท่านเป็นเหมือนดิฉันนะคะ แต่อย่างไรก็ตามต้องเอาใจใส่เราตั้งแต่แรกๆหน่อยนะคะแล้วเราก็จะปลอดภัยค่ะ
<laughs> อืม อืม อืมแล้วอาจารย์มีโรคประจำตัวเยอะขนาดนี้อาจารย์แบบมีการดูแลตัวเองยังไงคะการรับประทานยาการพบแพทย์ตามกำหนดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดิฉันเป็นคนเคร่งครัดในเรื่องนี้ นะคะดิฉันจะมีตารางพบแพทย์เอาไว้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทุกเดือนบางเดือนดิฉันจะเจอหมอทุกอาทิตย์เลย
<laughs> ค่ะ จะเป็นลูกค้าประจำศิริราช
จะเป็นลูกค้าประจำศิริราชจนคุ้นหน้าไปหมดนะคะกับทุกแผนกแต่ก็มันก็ทำให้เราปลอดภัยนะคะปลอดภัย
ค่ะ ค่ะเราก็สบายใจนะคะเราอยู่ใกล้หมอเราไม่ได้ละเลย
ค่ะสบายใจใช่ค่ะ แล้วไม่ทำให้เป็นภาระที่หมอจะต้องเบื่อหน่ายอย่างคนนี้หายืไปต้องมาฟื้นต้องมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะดิฉันจะไม่ทำอย่างนั้น
อ ม อืม แล้วในแต่ละวันเนี่ยอาจารย์รับประทานยาเยอะไหมคะ
มื้อเช้าเกือบ10 เม็ด
โอ้โห
ค่ะ
ค่ะ
มื้อกลางวันเหลือ1 มื้อเย็นก็เหลือ6
ค่ะ อ๋อค่ะอาจารย์เคยลืมทานบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะเพราะดิฉันจะเตรียมไว้ล่วงหน้า
เยี่ยมเลย อืม
ถ้าอย่างดิฉันออกนอกบ้านเนี่ยนะคะ
ค่ะ
กลางคืนดิฉันจะจัดใส่ซองเล็กๆไว้เลยนี่หลังอาหารนี่ก่อนอาหารไว้
อืม อืมจัดการเรียบร้อย เพราะว่าเคยมี
มันก็ไม่เชิง กลัวตายไม่ใช่นะคะ แต่มันรู้สึกว่ามันน่าจะต้องทำดูแลตัวเองไม่ให้มันเป็นภาระคนอื่นเรื่องสำคัญคือเรื่องนี้
<laughs> อืม อืมค่ะก็จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นตัวอย่างของวัยทองอีกท่านหนึ่งนะคะที่ ค่อนข้างมีใช้ชีวิตอย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จริงๆอ่ะการคำถามของเราหมดแล้ว
ค่ะ
<laughs> แค่นี้นะคะอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากถึงวัยทองแล้วก็วัยที่อายุเกินวัยทองไหมคะอาจารย์
ค่ะ มองท่านที่นั่งอยู่ในที่นี้นะคะก็คง จวนๆบ้างแล้วก็ยังมีเวลายังไม่ถึงบ้างนะคะดิฉันก็อยากเตือนไว้สัก 2-3 ข้อนะคะคือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของชีวิตคนเรานั้นน่ะมันต้องมาถึงจนได้นะคะมันต้องไม่ใช่ว่าเราจะเป็นคน สาวคนหนุ่มอยู่ตลอดเวลาพอล่วงเลยไปแล้วเราจะต้องเจอวัยหนึ่งนะคะทีนี้สิ่งที่สำคัญก็คือว่าวัยที่เราจะเจอเนี่ยเราได้เตรียมตัวไว้บ้างหรือเปล่า ก่อนที่ว่าเราจะปล่อยให้มันแล้วก็มีโรคร้ายมาเกาะกลุ่มไว้เยอะจนกระทั่งเราแก้ไขไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ ต้องเตือนไว้เสมอนะคะอย่าละเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่สำคัญนอกจากร่างกาย ก็จะมีเรื่องจิตใจด้วย
ค่ะ
นะคะเพราะว่าพอเราถึงวัยที่สูงอายุแล้วเนี่ยไอ้ความรุ่งโรยต่างๆความงดงามต่างๆความคล่องแคล่วต่างๆมันก็จะถดถอยลงไป
อืมอือฮึ ค่ะ
เราก็จะรู้สึกอับเฉานะ
ค่ะ <chuckles>
แล้ว นอกจากอับเฉาด้วยความรู้สึกตัวเองแล้วเนี่ยเราก็อาจจะอับเฉาเพราะคนรอบข้างเขาก็รู้สึกว่ามันทำไมไม่เหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ต้องเตรียมใจตัวเองให้หนักแน่นมากๆเลยนะคะ
เออ <chuckles> ค่ะ ค่ะ ต้องยอมรับแล้วก็รับสภาพในตรงนั้นค่ะ
ต้องยอมรับต้องยอมรับ ไม่มีใครเลี่ยงได้นอกจากจะหนีไปก่อนเวลาเท่านั้น
ค่ะ อืม
<laughs> อย่าเป็นนะคะ แล้วก็ สิ่งที่ต้องทำให้ได้แล้วก็ยอมรับให้ได้ พร้อมที่จะรับ การอยู่โดดเดี่ยว โดยลำพังเพราะเราไม่รู้ว่าถึงเรามีครอบครัวมีชีวิตคู่มีชีวิตสมรสแล้วเนี่ย
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เราจะอยู่พร้อมกันไปพร้อมกันนะคะ
ค่ะ
เราใครอาจจะไปก่อนใครอาจจะไปหลังไอ้ปัญหาเหล่านี้เนี่ยไม่มีคนที่ไหนจะหนีไปได้
อืม อืม
ยกเว้นเราพร้อมที่จะเจอแล้วก็
อืม
อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นให้ได้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับวัยสูงอายุที่ท่านกำลังจะครองอยู่หรือครองอยู่แล้วทุกท่านนะคะ
อืม <chuckles> ค่ะแล้วก็โอกาสนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์กมลาแสงสีทองเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมเสวนาให้ความรู้กับเราวันนี้นะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งค่ะขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์เดี๋ยวจะเรียนเชิญอาจารย์ลงไปพักด้านล่าง
มีท่านใดจะถามสักคำถามสองคำถามไหมคะ และหลังจากนี้เดี๋ยวเราจะออกกำลังกายต่อ
ค่ะ มีกิจกรรมออกกำลังกายต่อค่ะ
เพื่อให้แข็งแรงอยู่ 76 อย่างอาจารย์ที่ช้อปปิ้งสบายๆนะคะ ขอคำถามสั้นๆ เพราะเดี๋ยวเราจะออกกำลังกายอีกประมาณ 45 นาทีนะคะคำถามหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์คะ
ค่ะ
ขอเรียนถามอาจารย์นะคะว่า ในการดำรงชีวิตประจำวันของอาจารย์นะคะ อาหารหลักๆนะคะในแต่ละมื้อตลอดสัปดาห์ที่อาจารย์รับประทาน สำหรับคนสูงวัยอะค่ะ
ค่ะ
ที่เราไม่ค่อยได้ออกแรงแล้วอาจารย์เน้นด้านไหนมากที่สุดค่ะ
คือโดยธรรมชาติดิฉันเป็นคนรับประทานอาหารน้อยอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นมื้อเช้าดิฉันจะทานค่อนข้างเบามากเลยนะคะ พวกข้าวต้มจะเป็นส่วนใหญ่ ข้าวต้มเครื่อง ข้าวต้มกับอะไรทำนองนี้นะคะ อันนี้ก็ พอสำหรับตัวดิฉันนะคะ แต่แต่ละท่านอาจจะต้อง ปรับตามสภาพที่เราต้องการด้วยเป็นสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้สูงอายุนี่อาหารก็สำคัญด้วยนะคะ อย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรื่องอาหารบำรุงอาหารนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
กลางวันส่วนมากก็ดิฉันเป็นคนชอบกินพวกเส้น
อื
อืม
ม
นะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันก็จะเนื่องจากว่าอาหารทุกมื้อดิฉันเป็นคนจัดหาให้สมาชิกในบ้าน
ค่ะ
ดิฉันก็เป็นคนเลือก
อืม ค่ะ
สำหรับดิฉันก็จะทานก๋วยเตี๋ยวจะเป็นส่วนใหญ่นะคะ มื้อเดียวที่จะเหลือเป็นข้าวคือมื้อเย็น แต่จะน้อยๆหน่อยนะคะ
อืม
เพราะว่าไม่นานมันจะได้เวลาที่เราพัก
อืม
แล้วมันจะไป
ค่ะ
ถ้ามันยังย่อยไม่หมดนะคะ
ค่ะ
มันก็อาจจะทำให้มีปัญหาได้นะคะอันนี้ก็พอให้
อืม
ดำเนินชีวิตมา 76 แล้ว
ค่ะ
นะคะ
โดยที่ไม่ได้มีปัญหาเรื่องท้องผูก
ค่ะแข็งแรง
ไม่ม
ท้องอืดการขับถ่ายปกติ
ีค่ะดิฉันไม่เคยท้องผูกเลย
ค่ะก็ยังเน้นอาหารหลักห้าหมู่เหมือนเดิมแต่ลดปริมาณลงนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะลดปริมาณลงแต่ก็ดูตัวเราเองด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
ว่าเรา อิ่มหรือเปล่านะคะผู้สูงอายุอนุญาตใช่ไหมคะทางหลักทางแพทย์เนี่ยให้เราเติมได้ระหว่าง
<laughs> ค่ะ
คนผอม
ช่วงเวลาได้ระหว่างมือได้
ใช่ค่ะเป็นอาหารว่างได้ค่ะอาจารย์
ระหว่างมือได้ใช่
อาจารย์คะ
ค่ะ
พวกขนมหวานอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ทานบ้างไหมคะ
ไม่
อืม
แล้วก็ไข่อาทิตย์หนึ่งทานสักกี่ฟองคะอาทิตย์หนึ่ง
ทานค่ะ ดิฉันเป็นคนไข้เบาหวานไข้มันความดัน
โอ
อืมโดนจำกัดเรื่องอาหารอยู่แล้วนะคะ
หวาน อาหารหวานนี่เป็นเรื่องอริอย่าง
สำคัญ
อืม
ยิ่งนะคะ แล้วก็ไขมันพวกไข่ ก็ต้องน้อยมากเลยนะคะ
อือฮึ
ไม่งั้นมันจะลำบากคือดิฉันไม่อยากให้เราเกิดอาการอะไรแล้วมันเป็นภาระค่ะมันเป็น
อือฮึ
อ่า
ลักษณะนิสัยประจำตัวดิฉันก็เลยพยายามจำกัดตัวเองมากมาย
อืม
ค่ะ
<laughs>
อื
โรคเยอะค่ะโรคเยอะ
ค่ะเอาถามคนนี้เขาจะถาม
ก็คือทานให้ตรงกับโรค
เขาจะถามผลไม้อาจารย์คะ อาจารย์ทานบ่อยไหมฮะผลไม้
ผลไม้นี้จะมีประจำอยู่ต้องผลไม้ที่ต้องเลือกไม่หวานนะคะ
ผลไม้ อืม
ต้องไม่หวานเพราะอาจารย์ไม่หวานขอบคุณมากค่ะขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
อืม <laughs> ค่ะ
ครับขออนุญาตครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ขอ <coughs> อนุญาตครับวันนี้มีอาจจะมีผมหลงเวทีอยู่คนเดียว3 คน
<laughs>
หลงเวที วัยทองนี่มักจะเกิดกับสุภาพสตรีเป็นส่วนใหญ่ วันนี้เรามีสหายร่วมมิตรกัน3ท่านหลงเวทีนิดหนึ่งผมอยากจะกราบเรียนทางพยาบาลวิชาชีพนิดนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
ผู้ชายวัยทองเนี่ยนะฮะเวลาจะตรวจสอบนะจะเช็คดูว่าจะตรวจเลือดอะไรบ้างครับตรงนี้ฮะว่าจะตรวจเลือดตรงไหนบ้างครับว่ามันมีอะไรเมื่อวานนี้ผมทราบมาว่าอะไรโปรเจสเตอโรนกับเอสโตรนตัวนี้2ตัวนี่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ไม่ทราบว่าตัวไหนบ้างเวลาจะได้บอกเขาถูกนะครับและปัจจุบันนี้ละเมื่อกี้อาจารย์พูดที่ธรรมศาสตร์พูดแล้วว่ายอมรับเลยครับโดดเดี่ยวอยู่โดดเดี่ยวเพราะว่าลูกต่างคนต่างบินไปหมดเรียบร้อยแล้วยอมรับได้เลยนะครับตอนนี้ อีกข้อหนึ่งวัยทองเนี่ยเป็นที่ข้อรังเกียจ
ค่ะ
ของคนในบ้าน ว่าเป็นขี้บ่นจุกจิกหงุมหงิมอะไรพวกนี้นะเราก็บ่นก็เหมือนว่า
อืม ค่ะ
น้อยใจอ่ะนะครับน้อยใจจะไปอยู่กับหลวงพระบาทน้ำพุ
ค่ะ
หลวงเจ้าคุณอุดมและส่วนใหญ่
<laughs>
นะครับผมอยากจะกราบเรียนทางศิริราชว่าอนาคตข้างหน้านี่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะมีไหมที่บ้านพักสำหรับคนที่ผู้สูงอายุในวัยทองตรงนี้ทั้งหญิงทั้งชายด้วยนะครับกราบขอบพระคุณครับ
อืม ค่ะเป็นคำถามที่ดีมากนะคะขอตอบเบื้องต้นนะคะพี่จงดีก็คือเมื่อกี้ที่ได้รับคำถามมาว่าเมื่อกี้เราพูดถึงวัยทองผู้หญิงซะส่วนใหญ่ นะคะแล้ววัยทองผู้ชายล่ะนะคะผู้ชายก็เป็นวัยทองเหมือนกันช่วงอายุก็อยู่ที่ประมาณ 40-59 ปีนะคะแต่ว่าผู้ชายไม่ค่อยมีอาการเลยไม่มีคลินิกสำหรับวัยทองผู้ชายโดยเฉพาะค่ะ แล้วถามว่า จะดูได้ยังไงว่าผู้ชายคนนี้เป็นวัยทองนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผู้ชายที่อายุ 50 ปีขึ้นไปเนี่ยจะมีภาวะต่อมลูกหมากโตปัสสาวะกระปิดกระปอยจริงๆผู้ชายจะต้องตรวจมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะเพื่อที่จะดูว่าเรามีภาวะต่อมลูกหมากโตหรือยังนะคะอย่างแรกเลยผลเลือดค่า PSA แล้วก็อย่างที่2ก็คืออาการเริ่มมีปัสสาวะกระปิดกระปอยควรจะมาพบแพทย์ได้แล้วจะเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะคะส่วนเรื่องฮอร์โมนเดี๋ยวจะรบกวนพี่จงดีนะคะช่วยตอบอีกทีหนึ่งว่าต้องเจาะอะไรบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ฮอร์โมนเพศชายตัวเดียวที่ตอนนี้เช็คอยู่ก็คือเทสโทสเตอโรนท่องไว้นะคะ ไปบอกอาจารย์หมอเทสโทสเตอโรน
ขอเจาะตัวนี้ครับจะได้รู้ว่าเป็นวัยทองหรือยัง <laughs> ค่ะ
รู้แล้วรู้คนเดียวนะ อย่าบอกใคร
<laughs> ส่วนเรื่องในอนาคตนะคะที่หลายท่านประสบอยู่อย่างที่อาจารย์พูดเพราะว่าวัยทองเริ่มรู้สึกว่าเหมือนตัวเองเป็นภาระตัวเองเป็นที่รังเกียจจังเลยจริงๆแล้วต้องทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนนะคะว่าสภาวะพวกนี้มันมากับอายุมันมากับช่วงวัยมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเจอนะคะ เราจะเที่ยวไปบอกคนอื่นว่าเราเป็นวัยทองเข้าใจฉันเถอะยาก เพราะฉะนั้นอย่างแรกต้องตระหนักว่าเรามีสภาวะนี้อยู่แล้วนะคะ มันมีวิธีเลี่ยงค่ะ แล้วก็อย่างที่สองถ้าเกิดคนรอบข้างเนี่ยเข้าใจ เราก็จะอยู่อย่างมีความสุขนะคะ
เสริมนิดนึง
ค่ะ
พูดตลกตลกบอกเขาเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเมื่อถึงเวลาแล้วเธอจะรู้เองว่าจะเป็นยังไง
<laughs> เดี๋ยวเธอก็เจอใช่ไหมคะ ทราบว่าอาจารย์ก็ไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวนะคะ อาจารย์เกษียณแล้วอาจารย์ยังมีกลุ่มเพื่อนที่เป็นวัยทองเหมือนกันด้วยนะคะ เข้าใจกันเอง
ลืมบอก ค่ะ
<laughs> ค่ะ
มีกลุ่มเพื่อนนะคะบังเอิญดิฉันเข้าคณะสอนตั้งแต่คณะเริ่มเปิด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นลูกศิษย์รุ่นแรกดิฉันจะอายุไม่ห่างกว่าดิฉันเพราะดิฉันเข้าสอนเมื่ออายุ20
ค่ะ
กว่าๆตอนนั้นยังไม่ได้ไปเรียนต่อเพราะฉะนั้นลูกศิษย์ที่จบณปัจจุบันเนี่ยอายุ60เกินมาเป็นเพื่อนซีทุกเดือนเราจะนัดกินข้าวเจอกันนะคะมาเป็นกัลยาณมิตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะเป็นวิธีที่ดีมากๆเลย
แล้วก็ทำให้เราได้มีกิจกรรมมีทำบุญเนี่ยค่ะนี่ก็เอาซองกฐินนัดเจอเขาวันนี้ก็จะไปทำแล้วก็
ใช่ ค่ะ
อะไรต่ออะไรซึ่งไม่ทำให้เราเหงาอย่างน้อยแล้วเราก็อยากจะพูดเรื่อง
อืมอืม
ความหลังนะคะเราก็พูดได้ไม่ต้องมีใครเขาเบื่อมานั่งฟังเราอะไรเงี้ย
ค่ะค่ะ <laughs>
เพราะเราก็อยากพูด
ต้องหากลุ่มที่เข้าใจเรานะคะรวมถึงว่า
ใช่ใช่นี่ค่ะลืมพูดไปขอประทานโทษเนี่ยอันนี้จำเป็นนะคะ
ค่ะ ค่ะ อย่าอยู่คนเดียวนะคะอาจารย์
ถ้ามีได้อย่าอยู่อย่าปล่อยให้เราต้องเฉาดิฉันใช้คำว่าเฉานะเฉาอยู่คนเดียวนะคะ
ใช่ อืม อืม
ให้หาเพื่อนที่เป็นที่เรารู้ว่าพูดภาษาเดียวกันกับเราได้
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าบางทีอาการที่เราเป็น ถ้าเราไปคุยกับกลุ่มที่มีอาการเหมือนกัน เราจะกลายเป็นคนธรรมดาไปทันทีเอาเธอก็เป็น
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะว่าถ้าเขาไม่เป็นเนี่ยหรือไม่เหมือนเราเขาจะมองไม่ออกเลยว่าทำไมถึงต้องเป็นเช่นนั้น
คนนี้ก็เป็น ใช่ค่ะ อันนี้หนูเข้าใจ ใช่ค่ะ แล้วเราก็จะรู้สึกว่าเราผิดปกติอยู่คนเดียว
ค่ะเราผิดปกติมากๆเลย
<laughs> ค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ ท่านใดมีข้อข้องใจไหมคะ?